ทุกท่านครับ ข่าวล่าสุดในวันนี้ผมขออัปเดตสถานการณ์ล่าสุดให้พ่อแม่พี่น้องเขต8ได้รับรู้สักนิดนะครับพอดีว่าบังเอิญหัวเช้าตื่นนอนหัวเช้าผมเห็นโพสต์ของผู้สมัครฐานหนึ่งที่ลง สสเขต8ครั้งนี้โพสต์ว่า มีซ่องพรรคการเมือง ที่มีการล่ารายชื่อและจ่ายเงิน หัวละ 1,000 บาท ผมนี่เรื่องสื่อเสียงนี่ผมต่อต้านมาโดยตลอดและเลือกตั้งปี66เหมือนที่น้องแมนบอก ผมก็ต่อต้านเรื่องสื่อเสียงมาโดยตลอดประกาศจุดยืน ในความชัดเจนว่าถ้าต้องชนะด้วยการซื้อถ้าไม่ซื้อแล้วไม่ชนะก็ไม่ต้องหนาผมแรงมาชัดแรงมาตลอด ผมมันเมื่อก่อนผมเข้าใจพันนี้นะครับผมเข้าใจว่าการเอาเงินไปให้ชาวบ้านเนี่ย เพื่อที่จะทำให้ชาวบ้านรักเขา พอเขาชอบพูดว่านักการเมืองนี่เวลามีเสียงมากๆเขาจะบอกว่าชาวบ้านรักเขาผมก็เข้าใจมาตลอดว่าการเอาเงินไปให้ชาวบ้านนั้นมันเหมือนกับไปทำให้ชาวบ้านรักแต่ในวันนี้ ผมพิเคราะห์ ท่องแท้แล้วว่าเงินที่เขาเอาไปให้ชาวบ้านเขาไม่ได้ต้องการให้ชาวบ้านรักแต่เขาต้องการตำแหน่งเผื่อเข้าไปท่อนทุนแล้วก็เผื่อไปอ้าพ้นประโยชน์ให้ตัวเขาเองครับ แล้วพันนี้พ่อแม่พี่น้องชาวเขต8นครศรีธรรมราชโดยเฉพาะคนชะว่างที่เขาว่านักเลงจริงใจ อียอมให้นักการเมืองแบบนี้มาดอยขาดอยสักที่ด้วยเงิน500ด้วยเงิน 1,000 เลยครับ เพราะฉะนั้นผมต้องถามย้ำชาวเขต8โดยเฉพาะชาวชะว่างอีกครั้งว่าพรรคการเมืองที่ทุจริตการเลือกตั้งเอาไม่เอา นักการเมืองที่ทุจริตการเลือกตั้งเอาไม่เอา ถ้าไม่เอาต้องเลือกเบอร์ ขอบคุณมากครับ ทุกท่านครับ ผมอยู่พรรคการเมืองนี้มาตั้งแต่อนาคตใหม่ ข้อคิดหลักที่ผมยึดถือมาตลอด พรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรค ใครอยู่พรรคนี้ ของคำนี้ได้ขึ้นใจพรรค ใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรค ที่ผมต้องพูดเรื่องนี้เพราะผมกังวลเหลือเกิน กังวลว่าพ่อแม่พี่น้องชาวเขต8เนี่ย จะพิจารณา แต่บุคคลโดยไม่ยอมมองถึงพรรคการเมืองหรือเจตจำนงของพรรคการเมืองตนสังกัด ขอให้จำไว้ว่าพรรคนี้ใหญ่กว่าคนแน่นอน เพราะฉะนั้น การเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้เหมือนที่ผมเคยบอก มันเหมือนไฮโลเปิดถ้วยแทง เรารู้แล้วว่าพรรคการเมืองในอยู่รัฐบาลมั่งพรรคการเมืองในอยู่ฝ่ายค้านมั่งและการเลือกตั้งครั้งนี้เลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ พรรคการเมืองเดียวที่เป็นพรรคการเมืองฝ่ายค้านก็คือเบอร์3ส่วนพรรคฝ่ายรัฐบาลผมก็พูดให้ฟังเลยว่ามีเบอร์1เบอร์2และเบอร์5การตัดสินใจของพ่อแม่พี่น้องนี่ง่ายนิดเดียวเลย ง่ายนิดเดียวเลยเมื่อพ่อแม่พี่น้องพิจารณาว่าเราต้องเลือกถึงมองถึงให้ไกลว่าตัวบุคคลมองถึงพรรคการเมืองมองถึงเจตจำนงของพรรคการเมืองที่ผู้สมัครคนนั้นลง คำถามง่ายๆก็คือว่า รัฐบาลบริหารประเทศนี้มา2 ปีแล้ว ชาวเขต8พอใจกับผลงานของรัฐบาลหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขาไฟแพงไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุนจีน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้า อุปโภคบริโภคหรือสินค้าพืชผลทางการเกษตร ผมพูดอย่างไม่กลัวว่าต้องเสียคะแนนเสียงเลยว่าถ้าพวกท่านในที่นี้หรือกำลังชมถ่ายทอดอยู่ พอใจกับผลงานรัฐบาลเลือกเบอร์1เบอร์2เบอร์5ได้เลยไม่ต้องเลือกเบอร์3เพราะนั่นคือสิ่งที่จะสะท้อนให้รัฐบาลรู้ว่าเราพอใจแล้ว แต่ถ้าตรงกันข้ามท่านไม่พอใจการบริหารงานของรัฐบาล อุ๊งอิ๊ง ท่านไม่พอใจที่อุ๊งอิ๊งทำตัวเป็นนอมินีของบิดาที่ชื่อทักษิณชินวัตรท่านไม่พอใจในการที่ปล่อยให้คนเชือนเต็มบ้านเต็มเมืองโดยการปล่อยให้ยาบ้าระบาด ท่านไม่พอใจให้ยางเลือโล40 50ท่านไม่พอใจที่ว่ารู้อยู่ล่วงหน้าแล้วว่าสหรัฐอเมริกาจะขึ้นภาษี 36% พิธาแรกแรพฤศจิกาปีที่แล้วแต่รัฐบาลไม่เคยเตรียมความพร้อมได้เลยพอวันที่สหรัฐขึ้นภาษีจริงยางลงเกือบ10 บาท ถ้าท่านคิดแบบนี้ถ้าท่านไม่พอใจไม่สนับสนุนการบริหารงานของรัฐบาลครั้งนี้ท่านเลือกเบอร์3เท่านั้นเพราะเบอร์3คือพรรคการเมืองฝ่ายค้านพรรคเดียวในครั้งนี้ แม้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ จะไม่มีผลต่อการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลแต่มันคือการส่งสัญญาณบอกให้รัฐบาลรู้ให้รัฐบาลได้ปรับปรุงตัวผมไม่ได้มาโอ้รถว่าท่านเลือกดร.ณัฐแล้วเราเป็นรัฐบาลเราล้มรัฐบาลได้ผมไม่แรง แต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าเลือกดร.ณัฐเข้าไปรัฐบาลจะหันมาแลทันทีเลยว่าเกิดอะไรขึ้น อีก2 ปีที่เหลือจะครบวาระรัฐบาลต้องเร่งทำผลงานต้องแก้ปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพราะ ชาวเขต8นครศรีธรรมราชส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาลแล้วว่า เราไม่เห็นด้วยกับการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลนี้ ทุกท่านครับ ผมขอพูด ในฐานะประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ทำไมผมถึงต้องมา สนับสนุนพรรคประชาชน ผมนี่มีโอกาสร่วมงานตั้งแต่อนาคตใหม่แล้วก็ลงมาเป็นผู้สมัครสส ในตอนปี66ผมติดตามนโยบาย ผมติดตั้งแนวทางการทำงานอุดมการณ์ของพรรคมาตลอดสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดของพรรคนี้ในตอนปี66ก็คือ ไม่พรรคประกาศว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านเราก็จะทำงาน คำนี้สำหรับผมมีความหมายมากเพราะเวลาผมไปหาชาวบ้านผมก็บอกว่าไม่ว่าผมจะแพ้หรือชนะเติ้นก็จะได้เห็นผมทำงานต่อไป และพรรคการเมืองนี้พิสูจน์ให้ผมเห็นแล้ว ก่อนเลือกตั้งก่อน14 พฤษภาคม 66พี่น้องรู้ไหมว่าพรรคนี้เตรียมร่างพรบไล่10 ฉบับเสร็จเรียบร้อยรอที่จะเข้าสภาหลังการเลือกตั้งไม่รู้ที่ว่าเป็นฝ่ายรัฐบาลแต่ทำงานเตรียมไว้แล้วเพราะหน้าที่หลักของสสคือออกกฎหมายเพื่อประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเราออกกฎหมายเตรียมตั้งไว้แล้วผมถือว่านี่คือที่สุดแล้วนี่คือที่สุดของการตั้งใจที่จะมาทำงานและก็ทำก่อน พ้นการเลือกตั้งจะออก แล้วเติ้นรู้ไหมหลังจากปี66จนถึงปัจจุบันเนี่ยผมไปแอบค้นข้อมูลมาพรรคประชาชน ทำกฎหมายร่างกฎหมายเสร็จไปแล้ว99ฉบับ แล้วก็ยื่นผ่านการพิจารณาของสภายื่นเข้าสภาให้พิจารณาแล้ว26ฉบับ แต่น่าเสียดาย ที่สุดรัฐบาลให้เราผ่านแค่2ฉบับ เพราะอะไรครับเพราะเราเป็นฝ่ายค้านเราเพียงแค่มีซ่อน้อยว่าฝ่ายรัฐบาลแต่รัฐบาลปัดตกเรา24ฉบับ เห็นชอบเราแค่2ฉบับแล้วที่น่าเจ็บใจไปกว่านั้นใน24ร่างกฎหมายที่รัฐบาลปัดตกมีกฎหมายที่สำคัญที่ผมนี่แลงหาเสียงทุกวันผมเสียดายมากหนึ่งเปลี่ยนสบกเป็นโฉนด แล้วไม่ใช่เปลี่ยนไปเป็นโฉนดแบบโฉนดเกษตรกรรมแบบเบอร์5แบบฐานธรรมดัตที่ทำอยู่ โฉนดเกษตรกรรมแต่สบกก็ยังเป็นที่ดินของรัฐไม่ใช่แบบนั้นของเราพรบเราเปลี่ยนสบกเป็นโฉนดที่ดินที่ขึ้นกับกรมที่ดินแล้วมันน่าเสียดายไหมครับว่าพ่อแม่พี่น้องที่มีเอกสารสิทธิสบกถ้าพิสูจน์ว่า ชื่อในเอกสารได้ตรงกันออกเป็นโฉนดได้เลยมันโคตรน่าเสียดายไหมครับนี่เรื่องแรก เรื่องที่สอง บำนาญ ทวนหน้า กับพูดง่ายๆ3,000ของคนแก่ครับนี่คนที่น่าเสียดายที่สุดคือคนไกลตัวผมในปีร่มชัยแล้วแกเพิ่งอายุ60ไม่กี่วันนี่แกได้600นี่ถ้าร่างกฎหมายนี่ผ่านแกได้ 3,000 แกยังเสียดายอยู่ทุกวันนี้แล้วใครที่ปัดตกอ่ะก็รัฐบาลนี้แหละปัดตกถ้ารัฐบาลไม่ปัดตก เราได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่สูงกว่านี้อยู่แล้วเรื่องที่สาม กฎหมายที่สามที่ผมเจ็บปวด ภาษีพรบภาษีความมั่งคั่ง มั่งคั่งนี่ผมพูดง่ายๆเหมือนเอาภาษีคนรวยมาช่วยคนจน ภาษีความมั่งคั่งนี่เขาไม่ได้เก็บจากเศรษฐีชาวว่างเศรษฐีคนไรนะเขาเก็บจากเศรษฐีระดับประเทศ เพราะว่าผู้ที่ต้องจ่ายภาษีความมั่งคั่งก็คือผู้ที่มีทรัพย์สิน300 ล้านขึ้นไป ผมว่ากฎหมายนี้แหละเป็นกฎหมายที่จะลดความเหลื่อมล้ำของสังคมไทยรีดภาษีจากคนรวยมาช่วย คนจน ผมเสียดายจริงๆและเรื่องที่สี่ที่ผมหาเสียงแล้วก็เป็นความหวังของเยาวชนความหวังของนักเรียน ตลอดมาคือเรื่องพรบยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหาร ทุกครั้งที่ผมไปพบเด็กๆเยาวชนเขาถามอยู่เสมอถ้าเขาใกล้ได้เป็นเราจะไม่ต้องเลือกทหารใช่ไหมอะไรนี่สุดท้ายพรบนี้ถูกคว่ำถ้าพรบนี้ไม่ถูกคว่ำแหละ ตอนเดือนเมษายนนี่ลูกหลานพวกท่านที่ไม่เต็มใจที่จะไปเกณฑ์ทหารก็ไม่ต้องเกณฑ์ ลูกหลานพวกท่านที่ว่างงานที่อยากจะสมัครรับใช้ชาติก็ไปสมัครพร้อมด้วยสวัสดิการและเงินที่มากกว่าเดิมมันน่าเสียดายจริงๆนี่ผมยกมาแค่ซี่แต่เขาปัดตกไปหยิบซี่นะถ้าไปค้นข้อมูลเดี๋ยวมาติดต่อผมได้เลยผมมีข้อมูลพรบแม่นเลย แล้วจะให้แล่ว่ารัฐบาลนี้ปฏิเสธโอกาสปฏิเสธความเจริญปฏิเสธคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปมากแค่ไหน นี่ผมแหลงด้วยความอัดอั้นหัวใจที่เสียดายได้ของที่พรรคประชาชนชนะการเลือกตั้งแล้วเราไม่สามารถเป็นรัฐบาลได้เพราะความบิดเบี้ยวของรัฐธรรมนูญปี 60พ่อแม่พี่น้องครับมันคือความอัดอั้นใจจริงๆเพราะฉะนั้น ชาวเขต8ชาวฉวาง เราจะเอารัฐบาลที่ปัดตกโอกาสของประชาชนเอาไม่เอา เราจะเอาพรรคการเมืองที่ทำงานหนักเพื่อประชาชน แม้เป็นฝ่ายค้านก็ทำงานเอาไม่เอา ขอบคุณมากครับ ผมเพิ่มอีกนิดผมมีเรื่องที่จะฝากไปถึง เพื่อนผม เพื่อนต่างพรรค นะครับผมอยากจะฝากไปถึงเพื่อนต่างพรรคเพราะมันมามี power ให้เขาฟังไหมเพราะมันเป็นห่วงเขามานานแล้วเพราะมันอยากจะเตือนเขา แต่ว่าผมขอฝากผ่านเวทีนี้ก็แล้วกันเพื่อที่เขาฟังอยู่ผมอาจจะไม่ล่อแต่เขาไหมเพราะว่าผมไม่เคยไปหยิกทักษิณ ผมไม่เคยไปบอกว่าถึงแม้แดดจะร้อนฝนจะออกเราก็ไม่สามารถหยุดยั้งการขจัดระบอบทักษิณออกไปจากแผ่นดินไทย เขาแรงล่อมาก แล้วแลวันนี้ครับ แลวันนี้แลเขาพร้อมกับพรรคเขาที่เขาสังกัดวันนี้อยู่พันพลือ วันนี้ยกมือพันพลืออาทิปลายอุ้งอิงออกยกมือพันพลือขนาดผู้เฒ่าสี่คน ไม่ยกมือให้ งดออกเสียงแต่โบเขายังยกมือสนับสนุนรัฐบาลอุ้งอิง ผมอยากจะบอกเขาว่า เป็นนักการเมือง ต้องมีจุดยืนที่ชัดเจน ไม่ใช่ผลประโยชน์อยู่ตรงไหนก็ไปอยู่ตรงนั้น ประชาชน เหนื่อยหน่ายประชาชนเบื่อกับนักการเมืองที่ไร้จุดยืนกับพรรคการเมืองที่ไร้จุดยืนมามากแล้วอย่าซ้ำเติมการเมืองอย่าซ้ำเติมนักการเมืองให้ประชาชนหมดหวังไปกว่านี้ผมขอฝากถึงเพื่อนของผม นะครับ สุดท้ายครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมอยากจะ เรียกร้องเลยเรียกร้องจากชาวเขต8นครศรีธรรมราชผมใน Putthipong ลุยจิวรอบที่แล้วลงซ่อเขต7 พ่อแม่พี่น้องในเขต 7เลือกผม 20,842 คะแนน เลือกพรรคต้นสังกัดของผมในเขต 7 28,900 กว่าคะแนน ดร.ณัฐกิจ อยู่ดวง ผมยืนยันเลยว่ามีความสามารถมากกว่าผม มีความพร้อมมากกว่าผมอีก เพราะฉะนั้นผมขอเรียกร้องว่าให้พ่อแม่พี่น้องชาวเขต 8 นครศรีธรรมราช กอบกู้ทวงคืนศักดิ์ศรีของคนเขต 8 ด้วยการพร้อมใจกันเลือก ดร.ณัฐกิจ อยู่ดวง เบอร์ไหนครับ เลือกไม่เลือกเบอร์ 3 27 เมษาอย่าลืมเข้าคูหากาเบอร์ 27 เมษาอย่าลืมเข้าคูหากาเบอร์ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ แต่ก็อย่าลืมเขต 7 นะ บอกเลือกโบ พุทธิพงษ์กันปี 70
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่โบ พุทธิพงษ์ หลุยจิ๋ว เนี่ยเขาว่า คนนี้แหละ รอบที่แล้วรังแกคนผู้สูงอายุ รังแกอาจารย์ชินวร อาจารย์ชินวรอุตส่าห์หลีกจากเขต 8 ไปลงเขต 7 อาจารย์ชินวรเหลือ